สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยแบบเจาะลึกเรื่องเทคโนโลยีใกล้ตัวที่หลายคนใช้อยู่ทุกวันเลยนะครับ แต่ก็อาจจะยัง สงสัยว่ามันทำงานยังไง นั่นคือ Bluetooth ครับ เคยไหมครับที่เปิดเพลงจากมือถือปุ๊บ เสียงมันไปออกที่หูฟังไร้สายเฉยเลย แบบเอ๊ะ มันข้ามอากาศไปได้ยังไงกันนะ วันนี้เราจะมาแกะกล่องความลับนี้กันครับ โดยดูจากแหล่งข้อมูลที่อธิบายเรื่องนี้ไว้ได้ เห็นภาพมากๆ เป้าหมายคือให้เข้าใจหัวใจของ Bluetooth แบบง่ายๆเลย เหมือนจับมือทำไปด้วยกันแม้จะไม่ได้เก่งเรื่องเทคโนโลยีอะไรเลยก็ตาม ลองคิดดูสิครับ ข้อมูลดิจิทัลเป็นล้านล้านๆชิ้นต่อวินาทีเลยนะ ลอยผ่านอากาศไปเข้าหูฟังเราได้เนี่ย มันน่าทึ่งนะ โอเค มาเริ่มแกะกันเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นเทคโนโลยีที่ฉลาดมากๆเลยนะคะ แต่พอเราเข้าใจหลักการแล้ว จะพบว่ามันก็ไม่ได้ซับซ้อนอย่างที่คิดค่ะ
งั้นเริ่มต้นง่ายๆก่อนเลยนะครับ ลองนึกภาพไฟจราจร เราเห็นไฟเขียวไฟแดงก็รู้ว่าต้องไปหรือหยุด อันนี้คือการใช้แสง ซึ่งก็เป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแบบหนึ่ง ส่งสัญญาณบอกเราด้วยสีที่ต่างกัน Bluetooth นี่คล้ายๆกันแบบนี้ไหมครับ
คล้ายกันมากค่ะ คือ Bluetooth ก็ใช้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่าเป็นคลื่นวิทยุนะคะ ในช่วงความถี่ประมาณ 2.4 กิกะเฮิรตซ์หรือ GHz ซึ่งมันเป็นคนละช่วงกับแสงที่ตามองเห็น ความยาวคลื่นมันก็จะยาวกว่าแสงเยอะเลยค่ะ ประมาณ 10 กว่าเซนติเมตรได้ ทำให้มันทะลุผนังบางๆ หรือสิ่งกีดขวางได้ดีกว่าแสงอะค่ะ เหมือนวิทยุที่เราฟังในบ้านได้นั่นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ หมายความว่าแทนที่จะใช้สีแบบไฟจราจร Bluetooth ก็ใช้คลื่นวิทยุที่มีคุณสมบัติต่างกันนิดหน่อย เพื่อจะแทนเลข 1 กับ 0 ที่เป็นภาษาดิจิตอลใช่ไหมครับ เช่น คลื่นแบบหนึ่งแทน 1 อีกแบบหนึ่งแทน 0 อะไรแบบนี้
ถูกต้องเลยค่ะ เสาอากาศเล็กๆ ในมือถือแล้วก็ในหูฟังของเรานี่แหละค่ะ ที่ทำหน้าที่สร้างคลื่น 2 แบบนี้สลับกันไปมา แบบว่ารวดเร็วมากๆ อาจจะถึงล้านครั้งต่อวินาทีเลยนะคะ เพื่อส่งข้อมูลดิจิตอลจำนวนมหาศาลนี้ไปให้อีกฝั่งหนึ่งค่ะ
พูดถึงคลื่นนะครับ เรามักจะนึกถึงภาพเส้นหยักๆขึ้นลงๆ แต่ในความเป็นจริง คลื่นวิทยุจากมือถือมันไม่ได้พุ่งเป็นเส้นตรงๆ ไปที่หูฟังใช่ไหมครับ มันเป็นยังไงกันแน่
ใช่ค่ะ ภาพเส้นหยักๆที่เรียกว่าไซโนซอยนั้น เป็นแค่แบบจำลองให้เราเห็นภาพความถี่หรือความยาวคลื่นได้ง่ายขึ้น จริง ๆ แล้วคลื่นวิทยุมันแผ่ออกไปรอบทิศทางเลยค่ะ จากเสาอากาศเหมือนเราโยนหินลงน้ำนะคะ คลื่นมันก็จะกระจายออกเป็นวงกลมขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ
อ๋อ ครับครับ แล้วแบบนี้จะนึกภาพการส่งข้อมูล 1 กับ 0 ผ่านคลื่นที่แผ่ออกรอบทิศยังไงให้เข้าใจง่ายล่ะครับเนี่ย
ในแหล่งข้อมูลเขาก็เสนอหลายมุมมองหรือภาพจำลองเพื่อช่วยเรื่องนี้ค่ะ เหมือนเราดูแผนที่หลาย ๆ แบบเพื่อให้เข้าใจพื้นที่หนึ่งๆได้ดีขึ้นนะคะ อย่างแรกคือภาพเส้นหยักไซนูซอย อันนี้ช่วยให้เห็นว่าคลื่นมีความถี่แค่ไหน แต่ไม่ได้บอกว่ามันแผ่ออกรอบทิศ แบบที่ 2 ภาพเลข 10 ลอยไป อันนี้ก็ช่วยให้เห็นว่าข้อมูลกำลังถูกส่งนะ แต่ไม่เห็นตัวคลื่นจริง ๆ ว่าหน้าตาเป็นไง แบบที่ 3 ภาพคลื่นแผ่เป็นทรงกลม อันนี้จะใกล้เคียงความจริงสุดค่ะ คือคลื่นแผ่ออกรอบทิศเลย แต่ก็จะดูซับซ้อนนิดนึง มองรายละเอียดข้อมูลยากหน่อย แล้วก็แบบที่ 4 ภาพง่ายๆ ว่ามีคลื่นเชื่อมต่อกัน อันนี้แค่ให้รู้ว่า อ๋อ อุปกรณ์สองตัวกำลังสื่อสารกันในย่านความถี่เดียวกันนะ คือไม่มีภาพไหนสมบูรณ์แบบเป๊ะๆหรอกค่ะ แต่ละแบบก็ช่วยให้เราเข้าใจคนละแง่มุมกันไป สิ่งสำคัญคือให้รู้ว่ามันใช้คลื่นวิทยุที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละ ส่งข้อมูล 1 กับ 0 ไปมาระหว่างกัน ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญที่หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ คือย่านความถี่ 2.4 กิกะเฮิรตซ์ที่ Bluetooth ใช้เนี่ย มันเป็นย่านสาธารณะ คือใครๆก็ใช้ได้ มีทั้ง Wi-Fi บางระบบ หรือแม้แต่เตาไมโครเวฟก็ใช้ย่านนี้เหมือนกันเลย
นั่นสิครับ แล้วถ้าเราอยู่ในที่คนเยอะๆ อย่างในคาเฟ่หรือบนรถไฟฟ้าเนี่ย ที่มีคนใช้ Bluetooth กันเต็มไปหมดเลย ทั้งหูฟัง ลำโพง นาฬิกา สัญญาณมันไม่ตีกันยุ่งเหยิงไปหมดเหรอครับ ทำไมเพลงเรายังเล่นได้ต่อเนื่องอยู่ ไม่ใช่ไปดังที่หูฟังคนข้างๆซะงั้น นี่แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งจริง ๆ ว่ามันจัดการยังไง
นี่คือความฉลาดของ Bluetooth เลยค่ะ มันมีวิธีจัดการที่น่าสนใจมาก ๆ อย่างแรกเลยคือ ข้อมูลที่ส่งหากันเนี่ยไม่ได้ส่งไปเฉย ๆ นะคะ แต่มันถูกห่อเป็นพัสดุเล็ก ๆ ก่อนที่เรียกว่าแพ็กเกจ แล้วค่อยส่งไป
อ๋อ เหมือนเราส่งจดหมายหรือส่งพัสดุไปรษณีย์
คล้าย ๆ อย่างนั้นเลยค่ะ ในแต่ละแพ็กเกจหรือพัสดุชิ้นเล็ก ๆ เนี่ยจะมีข้อมูลสำคัญอยู่ 3 ส่วนหลัก ๆ นะคะ ส่วนแรกคือที่อยู่ผู้รับหรือ access code อันนี้สำคัญมาก เป็นเหมือนรหัสเฉพาะที่บอกว่าแพ็กเกจนี้ต้องส่งไปที่อุปกรณ์ไหน เช่น ต้องไปหูฟังของเราเท่านั้นนะ ไม่ใช่หูฟังของคนอื่นที่อยู่ใกล้ ๆ ต่อให้เขาเปิด Bluetooth เหมือนกันก็ตาม รหัสนี้ทำให้อุปกรณ์มันจับคู่กันได้อย่างถูกต้องค่ะ ส่วนที่ 2 คือป้ายบอกประเภท หรือ header ส่วนนี้จะบอกรายละเอียดว่าข้อมูลข้างในคืออะไรสำคัญแค่ไหน ยาวเท่าไหร่ เหมือนป้ายบอกว่าในกล่องเป็นเอกสารนะ หรือเป็นของที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ แล้วก็ส่วนที่ 3 ของข้างในหรือ payload อันนี้คือเนื้อข้อมูลจริง ๆ ที่เราต้องการส่งค่ะ อย่างเช่น ข้อมูลเสียงเพลงที่เป็นเลข 1 กับ 0 นั่นแหละ ขนาดของส่วนนี้จะปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ถ้าเป็นแค่คำสั่งง่ายๆ เช่น กดเล่นเพลงก็ใช้ข้อมูลนิดเดียว แต่ถ้าเป็นเสียงเพลงคุณภาพสูง ก็ต้องใช้ข้อมูลเยอะหน่อย
โอเค เข้าใจเรื่องการห่อข้อมูลเป็นแพ็กเกจแล้วครับ ชัดเจนดี เหมือนมีจ่าหน้าซองเรียบร้อย แต่ว่าถึงจะจ่าหน้าซองถูกต้อง ถ้าถนนมันติดขัด สัญญาณมันชนกันวุ่นวาย จดหมายก็อาจจะไปไม่ถึงอยู่ดี แล้ว Bluetooth แก้ปัญหานี้ยังไงครับ ตรงที่สัญญาณมันเยอะแยะไปหมดเนี่ย
แก้โดยเทคนิคที่เรียกว่า Frequency Hopping Spread Spectrum หรือ FHSS ค่ะ ชื่ออาจจะยาวหน่อยนะคะ แต่หลักการคือการกระโดดเปลี่ยนช่องสัญญาณ
กระโดดเหมือนกบเหรอครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แทนที่จะยึดช่องสัญญาณช่องเดียวคุยกันตลอดเวลา ซึ่งมันเสี่ยงต่อการถูกรบกวนมากๆ ใช่ไหมคะ มือถือกับหูฟังของเราเนี่ย เขาจะตกลงกันว่าจะกระโดดเปลี่ยนช่องสัญญาณที่ใช้คุยกันไปเรื่อยๆ ในย่าน 2.4 กิกะเฮิรตซ์ที่บอกไปตอนแรก มันถูกแบ่งไว้เป็นช่องสัญญาณย่อยๆ ถึง 79 ช่องเลยนะคะ แล้วเจ้านี่มันก็กระโดดเปลี่ยนช่องกันเร็วมากๆ ค่ะ ถึง 1,600 ครั้งต่อวินาที
โห 1,600 ครั้งใน 1 วินาที เร็วมาก ๆ ครับ แล้วมันรู้ได้ยังไงครับว่าต้องกระโดดไปช่องไหนพร้อม ๆ กัน ไม่หลงกันเหรอ
ตารางนี้ขึ้นมา แล้วหูฟังหรืออุปกรณ์รองก็จะกระโดดตามไปพร้อมกันเป๊ะๆเลย เหมือนนักเต้นสองคนที่รู้ท่าเต้น รู้จังหวะ แล้วก็เปลี่ยนสเต็ปไปพร้อมกันตลอดเวลาค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วการกระโดดเร็ว ๆ แบบนี้ มันช่วยเรื่องสัญญาณตีกัน หรือสัญญาณรบกวนได้ยังไงบ้างครับ
ช่วยได้เยอะเลยค่ะ อย่างแรกคือการหลบการรบกวน ถ้าบังเอิญกระโดดไปเจอช่องไหนที่มีสัญญาณ Wi-Fi หรือ Bluetooth คู่อื่นใช้อยู่เยอะๆ สัญญาณมันแน่น มันก็จะอยู่ช่องนั้นแค่แป๊บเดียวเองค่ะ ไม่ถึง 16 วินาทีแล้วมันก็กระโดดหนีไปช่องอื่นแล้ว โอกาสที่ข้อมูลจะเสียหายเพราะสัญญาณรบกวนตรงๆ ก็น้อยลงไปมาก อย่างที่ 2 คือเพิ่มความปลอดภัยค่ะ คนภายนอกจะดักฟังข้อมูลเราได้ยากมากๆ เพราะเขาไม่รู้ว่าตอนนี้อุปกรณ์เรากำลังคุยกันช่องไหน แล้ววินาทีถัดไปมันจะกระโดดไปช่องไหนต่อ ลำดับการกระโดดมันซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ ด้วย และอย่างที่ 3 คือความน่าเชื่อถือค่ะ ถ้าเกิดว่ามีแพ็กเกจข้อมูลบางส่วนมันเสียหายหรือหายไปจริง ๆ เช่น โดนรบกวนตอนกระโดดไปเจอช่องไม่ดีพอดี หูฟังก็สามารถส่งสัญญาณบอกมือถือได้ว่า เออแพ็กเกจเมื่อกี้หาย ขอใหม่หน่อย มือถือก็จะส่งเฉพาะส่วนที่หายไปให้นะคะ ไม่ต้องเริ่มส่งเพลงใหม่ทั้งหมด นี่แหละค่ะ คือเหตุผลที่ทำให้ Bluetooth มันค่อนข้างเสถียรแม้จะอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ หรือมีสัญญาณรบกวนอื่นๆ ค่ะ
สุดยอดเลยครับ ฟังดูเหมือนมีระบบจัดการจราจรส่วนตัวที่ฉลาดมากๆเลยนะเนี่ย ทั้งแบ่งข้อมูลเป็นพัสดุเล็กๆ มีที่อยู่ชัดเจน แล้วก็ยังเปลี่ยนเส้นทางวิ่งตลอดเวลาเพื่อเลี่ยงรถติดอีกต่างหาก ครบเครื่องจริง ๆ มีอีกเรื่องที่ยังสงสัยเกี่ยวกับสัญญาณรบกวนครับ คือเรื่องเตาไมโครเวฟเนี่ย ที่บอกว่าใช้คลื่นความถี่ประมาณ 2.45 กิกะเฮิรตซ์ซึ่งอยู่ในย่านเดียวกับ Bluetooth เป๊ะๆเลย แบบนี้เวลาเราอุ่นอาหารในไมโครเวฟ มันจะกวนสัญญาณหูฟังเราไหมครับ เคยรู้สึกเหมือนเสียงมันกระตุกกระตุกบ้างเหมือนกันนะ
ก็เป็นไปได้ค่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเตาไมโครเวฟรุ่นเก่าหน่อย หรือว่ามีการป้องกันคลื่นไม่ค่อยดีพอ คลื่นจากเตาอาจจะรั่วไหลออกมารบกวนสัญญาณ Bluetooth ที่อยู่ใกล้ ๆ ได้ ก็อาจจะทำให้เสียงกระตุกหรือขาดหายได้บ้างค่ะ
แล้วมันอันตรายไหมครับ การที่มันใช้คลื่นย่านเดียวกับไมโครเวฟแบบนี้ ฟังดูน่ากลัวนิด
อ๋อ ในก็กังวลเรื่องมันเลยค่ะ คือแม้จะใช้คลื่นย่านความถี่เดียวกันก็จริง แต่ว่ากำลังส่งหรือความแรงของคลื่นมันต่างกันคนละเรื่องเลยนะคะ เตาไมโครเวฟเนี่ยเขาใช้กำลังส่งสูงมากๆ เพื่อทำให้อาหารมันร้อนได้ แต่ Bluetooth เนี่ยใช้กำลังส่งต่ำมากๆมากๆเลยค่ะ แค่พอให้อุปกรณ์ที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยสื่อสารกันได้ก็พอแล้ว ถ้าจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนความสว่างค่ะ หลอดไฟสปอตไลท์ในสนามกีฬากับไฟหน้าจอมือถือเรา อาจจะเป็นแสงสีขาวเหมือนกัน แต่ความเข้มมันต่างกันลิบลับเลย การใช้ Bluetooth ก็เหมือนแสงอ่อนๆ จากหน้าจอมือถือ ไม่ได้อันตรายเหมือนไปยืนจ่อหน้าสปอตไลท์แน่นอนค่ะ สบายใจได้
อ๋อ เห็นภาพชัดเลยครับ แล้วตัวเตาไมโครเวฟเองจริง ๆ มันก็มีผนังป้องกันคลื่นรั่วอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ผนังโลหะของเตาไมโครเวฟถูกออกแบบมาให้กัดคลื่นย่านนี้ไว้ข้างใน ไม่ให้ออกมารบกวนข้างนอกอยู่แล้ว อาจจะลองพิสูจน์ง่ายๆได้นะคะ ลองวางมือถือเข้าไปในเตาไมโครเวฟที่ปิดสนิทแล้วก็ไม่ได้เสียบปลั๊กนะคะ ย้ำว่าห้ามเปิดเครื่องเด็ดขาดเพราะจะทำให้อุปกรณ์เสียหายได้ จะพบว่าสัญญาณ Bluetooth หรือ Wi-Fi มันจะหายไปเลยค่ะ เพราะว่าถูกผนังเตากั้นไว้หมดแล้ว
โอเค เคลียร์เรื่องความปลอดภัยครับ สบายใจขึ้นเยอะเลย สรุปแล้วก็คือ ถึงแม้จะมีทั้ง Wi-Fi ไมโครเวฟหรือ Bluetooth คู่อื่นๆ อยู่รอบตัวเราเต็มไปหมด แต่ด้วยเทคนิคการห่อพัสดุหรือ Packets แล้วก็การกระโดดเปลี่ยนช่องหรือ FHSS เนี่ยทำให้ Bluetooth ของเรายังทำงานได้ดีอยู่
ถูกต้องค่ะ แล้วนอกจาก FHSS กับ Packets แล้วนะคะ จริง ๆ มันยังมีระบบตรวจจับและแก้ไขข้อผิดพลาด Error Detection and Correction ในตัว Packet เองด้วย และที่สำคัญมาก ๆ คือวงจรในชิป Bluetooth เนี่ย มันมีความสามารถในการกรองสัญญาณ Filtering ที่ไม่ต้องการออกไปได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ คล้าย ๆ กับสมองเราที่มองเห็นภาพวุ่นวาย แต่เราเลือกที่จะโฟกัสเฉพาะสิ่งที่เราสนใจได้ใช่ไหมคะ ชิป Bluetooth ก็เหมือนกันค่ะ มันสามารถกรองเอาเฉพาะสัญญาณจากอุปกรณ์คู่ของมัน แล้วก็ตัดสัญญาณรบกวนอื่น ๆ ทิ้งไปได้ค่ะ ขอเสริมเรื่องเทคนิคการส่ง 1 กับ 0 อีกนิดนึงนะคะ วิธีพื้นฐานที่ Bluetooth ใช้กันเยอะ ๆ เนี่ยเรียกว่า FSK Frequency Shift Keying ค่ะ หลักการคือเขาจะใช้คลื่นพาหะความถี่หนึ่งเป็นหลัก แล้วก็ปรับหรือ shift ความถี่ให้สูงขึ้นนิดหน่อยเพื่อจะแทนค่า 1 แล้วก็ปรับให้ต่ำลงนิดหน่อยเพื่อจะแทนค่า 0 คล้ายๆ การปรับคลื่นวิทยุ FM นิดๆหน่อยๆ เพื่อส่งข้อมูลนั่นแหละค่ะ
แล้วมีวิธีที่ซับซ้อนหรือเร็วกว่านี้ไหมครับ เพื่อให้ส่งข้อมูลได้เยอะขึ้น
มีค่ะ Bluetooth รุ่นใหม่ๆ อาจจะใช้วิธีอื่นที่ส่งข้อมูลได้เร็วกว่า อย่างเช่น PSK Phase Shift Keying ซึ่งอันนี้จะซับซ้อนกว่าหน่อยค่ะ มันไม่ใช่การเปลี่ยนความถี่หรือจำนวนคลื่นต่อวินาทีนะคะ แต่เป็นการเลื่อนจังหวะของคลื่นหรือเฟสให้มันเร็วขึ้นหรือช้าลงเล็กน้อย เพื่อแทนค่า 1 หรือ 0 อันนี้อาจจะนึกภาพยากนิดนึงนะคะ แต่ผลลัพธ์คือส่งข้อมูลได้มากขึ้นในเวลาเท่าเดิมค่ะ
เข้าใจครับว่ามีเทคนิคที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ เพื่อความเร็ว แต่หลักการพื้นฐานก็คือการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของคลื่นวิทยุ เพื่อแทนข้อมูลดิจิตอลนั่นเอง มีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือ Bluetooth มันไม่ใช่การส่งทางเดียวจากมือถือไปหูฟังอย่างเดียวใช่ไหมครับ อย่างเวลาเราใช้หูฟังคุยโทรศัพท์เนี่ย เสียงเราก็ต้องส่งจากไมค์ที่หูฟังกลับไปที่มือถือด้วย อันนี้มันทำงานยังไงครับ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นการสื่อสารสองทาง two way เสมอเลย กลไกก็คืออุปกรณ์ทั้งสองตัวเนี่ยเขาจะสลับกันส่งและรับข้อมูลค่ะ ในช่วงเวลาที่สั้นมาก ๆ แค่ประมาณ 625 ไมโครวินาที หรือประมาณ 1 ส่วนล้านกว่าๆของวินาทีต่อครั้งเองค่ะ
หู สลับกันเร็วขนาดนั้นเลยเหรอครับ แทบไม่รู้สึกเลย
ใช่ค่ะ เร็วมาก เช่น ใน 625 ไมโครวินาทีแรก มือถืออาจจะส่งข้อมูลไปให้หูฟัง พอถึง 625 ไมโครวินาทีถัดไป หูฟังก็สลับมาส่งข้อมูลกลับไปให้มือถือบ้าง แล้วก็ทำแบบนี้สลับกันไปเรื่อย ๆ ค่ะ พร้อมกับกระโดดเปลี่ยนช่องสัญญาณตามตาราง FSS ไปด้วยกันตลอดเวลาทำให้การสื่อสารสองทางมันเกิดขึ้นได้อย่างราบรื่นไม่ติดขัดค่ะ
โอเคครับ ฟังมาทั้งหมดนี้ ถ้าให้สรุปแบบรวบยอดเลยนะ Bluetooth ก็คือเทคโนโลยีสื่อสารไร้สายระยะใกล้ที่ใช้คลื่นวิทยุในย่าน 2.4 GHz มันฉลาดตรงที่แบ่งข้อมูลเป็นพัสดุหรือ Packets มีที่อยู่ชัดเจน แล้วก็ใช้ท่าไม้ตายคือ กระโดดเปลี่ยนช่องหรือ FSS เร็วมากๆ เพื่อให้ส่งข้อมูล 1 กับ 0 ระหว่างอุปกรณ์ได้อย่างน่าเชื่อถือ แล้วก็ปลอดภัยด้วย แม้จะมีสัญญาณอื่นกวนเยอะแยะไปหมด
ใช่เลยค่ะ หัวใจสำคัญคือความสามารถในการจัดการกับความซับซ้อน แล้วก็ความไม่แน่นอนของคลื่นวิทยุในอากาศทำให้การเชื่อมต่อที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ ของเราในชีวิตประจำวันเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริง ๆ เป็นเรื่องน่าทึ่งนะคะ ที่วงจรเล็ก ๆ ในอุปกรณ์พกพาของเราเนี่ยสามารถทำงานที่ซับซ้อนขนาดนี้ได้ ทั้งสร้าง รับ แปลความหมายคลื่นวิทยุ กรองสัญญาณรบกวน แล้วก็ประสานงานกันได้เร็วขนาดนี้ อาจจะเทียบได้กับความซับซ้อนของหน้าจอแสดงผล ที่มีเม็ดพิกเซลเป็นล้านล้านๆจุดทำงานพร้อมกันเพื่อให้เราเห็นภาพเลยทีเดียวค่ะ
จริงด้วยครับ ฟังแล้วทำให้เรามองเจ้าจุดเล็กๆ สีฟ้าๆที่กระพริบบนหูฟังเปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย มันทำงานหนักน่าดู ยิ้ม สุดท้ายนี้อยากชวนคิดต่อยอดกันหน่อยครับ ในโลกที่เทคโนโลยีไร้สายมันพัฒนาไปไม่หยุดเลยทั้ง 5G Wi-Fi ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆ การที่เราเข้าใจหลักการพื้นฐานของสิ่งที่ดูเหมือนง่ายๆ อย่าง Bluetooth ในวันนี้เนี่ย มันช่วยให้เราเห็นภาพอนาคตของการเชื่อมต่อสารพัดสิ่ง หรือที่เรียกว่า Internet of Things IoT ที่ทุกอย่างมันจะคุยกันเองได้เนี่ยชัดเจนขึ้นบ้างไหมครับ แล้วมันมีความเป็นไปได้อะไรใหม่ ๆ อีกบ้าง ที่อาจจะต่อยอดจากเทคโนโลยีพื้นฐานเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์การแพทย์ที่ส่งข้อมูลสุขภาพเราได้ตลอดเวลา หรือรูปแบบการทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องจักรกับมนุษย์แบบใหม่ๆ ที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงกันตอนนี้ ลองเก็บไปคิดกันดูเล่นๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ